ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผม PUNPUNZ อีกเช่นเคย นี่ผมก็จะมาสอนวิธีทำให้คอมมันเร็วขึ้นนะครับ ครับ ก็ก่อนอื่นก็กดไปที่คอมพิวเตอร์ครับ กดคลิกขวาตรงที่โล่งๆครับ กดตรงนี้มันจะไม่ได้ครับ ไม่ได้ กดตรงที่โล่งๆแล้วกด ล่างสุดแล้วกด อันที่ 4ครับ กดอันแรก ตอนแรกมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ติ๊กมาให้หมดทุกอันเลย แล้วกดปุ๊บอันนี้เนี่ยครับ ก็ออกติ๊กออกหมดอะแล้วตรงนี้แล้วก็โอเค โอเค มันก็จะลื่นขึ้นนะครับ ไม่เชื่อลองไป เล่นเกมดูว่ามันจะลื่นขึ้นไหม แล้วแต่ว่าข้อเสียมันก็จะ เป็นกรอบๆอย่างเงี้ยครับ ใครไม่อยากให้เป็นแบบนี้ครับ กดเหมือนเดิมครับ แบบเมื่อกี้เลย แล้วก็ หาคำนี้ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ ครับ เนี่ย กด <coughs> โอเค ครับ มันก็จะไม่มีกรอบขึ้นนะ นี่ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ